ชมทั่วประเทศ ใครจะเป็นผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุด ความปรารถนากับความฝัน กับความจริง มันมักจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ คือ V4 ครับ ปาฏิหาริย์ที่เราหวังจะให้เกิดวันนี้ก็ไม่เกิดนะครับเรายังคงเหลือนักล่าฝันอยู่ในบ้านอีก6คนด้วยกันนะครับแต่พวกเขาจะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรอีกมากมายนะครับและใครจะขึ้นถึงจุดสุดยอด ของ นักล่าฝันใน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 6 ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับและนี่จะเป็นบทเพลงสุดท้ายของนักล่าฝันทั้ง6คนที่ยังเหลืออยู่นะครับสำหรับผมวันนี้สวัสดีครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน ไดโนเสาร์
เด็กผมสู้ๆเด็กผมรับไหวนะ
เด็กเขียว เดี๋ยวไปเจอกันนะเต้ตัวเองนะนิว โดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองไปไขว่คว้าเอาให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเราเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกตัวเอง บอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
Academy Fashion จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน สัก วันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังจะสักวันต้องมีวันนั้น
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นมีแฟน
กลับบ้านดีๆนะครับ
แค่นั้นมีแฟนเสีย
ขอบคุณมากนะครับ